อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูเค้กบลูเบอร์รี่กรีกโยเกิร์ตนะคะ เค้กตัวนี้ก็จะเป็นเค้กสองชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นเจลลี่ใสๆนะคะ ด้านบนก็จะมีบลูเบอร์รี่สดด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ ผสมกับแยมบลูเบอร์รี่ ทั้งสองชั้นนะคะ เมื่อมาทานรวมกันก็จะเข้ากันนะคะ อร่อยมากๆ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากกรีกโยเกิร์ตเป็นครีมชีสได้นะคะ มาดูเนื้อกันค่ะ เนื้อหลังจากที่ผ่าแล้วนะคะ ก็จะเนียนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเพียงแค่หกอย่างเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่สดนะคะ กรีกโยเกิร์ต นมพิสตาชิโอนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทผงเจลาติน หนึ่งช้อนชาลงในถ้วยนมพิสตาชิโอ สามสิบ กรัมนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคนนะคะให้เข้ากันเพื่อให้ผงเจลาตินอิ่มตัวนะคะ เราก็จะแช่เอาไว้อย่างน้อย ห้า นาที ถัดมานะคะก็จะทำในส่วนของแยมบลูเบอร์รี่นะคะ เราก็จะใช้บลูเบอร์รี่สด สามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ใช้อิริทริทอลนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นก็จะนำไปปั่นนะคะให้ละเอียด ทั้งนี้เราก็จะทำการกรองด้วยนะคะ เพื่อให้ได้เค้กนะคะ เนื้อเนียนๆ แล้วก็จะกรองผ่านกระชอนนะคะ เราจะใช้ส่วนของบลูเบอร์รี่ที่ผ่านกระชอนแล้ว ปาดส่วนผสมที่อยู่ด้านล่างกระชอนด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเทกรีกโยเกิร์ตนะคะ ใส่ชามผสม ตามด้วยบลูเบอร์รี่ที่เราทำการกรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่นมพิสตาชิโอ ยี่สิบห้า กรัมลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมของเราก็มีความเนียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เจลาตินที่เราแช่ทิ้งไว้ ห้า นาทีนะคะ ก็พองตัวเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการละลายเจลาตินบนน้ำร้อนนะคะ ถ้วยด้านล่างก็จะเป็นน้ำร้อนที่เราเทลงไปนะคะ แล้วก็วางถ้วยเจลาตินลงไปนะคะ หรือเพื่อนๆนำไปเวฟก็ได้นะคะ เข้าไมโครเวฟ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่อิริทริทอลนะคะ ลงไป สามารถปรับความหวานได้ตามชอบนะคะ ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัม แล้วก็คนจนอิริทริทอลนะคะ ละลายเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมของเจลาตินลงไปที่ชามกรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สุดท้ายเราก็จะใส่วานิลา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ มาเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้เราก็จะใช้พิมพ์มูสลิงนะคะ ขนาด สาม นิ้วสูง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ให้เราทำการห่อก้นด้านล่างนะคะ ด้วยพลาสติกแรป แล้วก็ใช้พลาสติกพันนะคะ รอบๆพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ทำการเทส่วนผสมเค้กของเรานะคะลงไป นำไปแช่เย็นนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมง พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเยลลี่ใสกันนะคะ เราจะใช้เจลาตินหนึ่งช้อนชานะคะ ผสมกับน้ำเย็นนะคะ เจ็ดสิบ กรัม คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แช่อย่างน้อย ห้า นาที จากนั้นเราก็นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ หนึ่ง นาทีเพื่อให้เจลาตินของเราละลายดีนะคะ ถัดมานะคะเราก็จะใส่อิริทริทอลนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ขณะที่ถ้วยนะคะของเรายังร้อนอยู่ เราก็จะละลายในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ พออิริทริทอลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเค้กออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำบลูเบอร์รี่สดมาวางเรียงลงไปนะคะ ให้เต็มด้านหน้าของเค้กเลยนะคะ ค่อยๆเรียง อาจจะใช้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆคีบแล้วก็วางเรียงไปจนเต็มหน้าเค้กนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำเอาเจลาตินที่เราละลายน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้ว เอามาเทใส่บลูเบอร์รี่นะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเทแค่พอท่วมก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาที หลังจากแช่ตู้เย็นครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากตู้เย็น จากนั้นก็จะนำเอา น้ำเจลาตินที่เหลือนะคะ มาเทใส่นะคะ ให้หมดเลย หากมีฟองอากาศนะคะ ที่อยู่บนหน้าเค้กให้เราทำการช้อนฟองอากาศออกไปด้วยนะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากตู้เย็น แล้วก็นำเอาเค้กของเราออกจากพิมพ์ ค่อยๆดึงพลาสติกแรปออกมาจากก้นพิมพ์ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเอามูสลิงออกนะคะ โดยเราจะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ ประคบที่ขอบพิมพ์ให้รอบๆเลยนะคะ หลังจากที่เราประคบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดึงมูสลิงออกมาได้อย่างง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการแกะพลาสติกนะคะ ที่พันรอบออก เราก็จะได้เนื้อเค้กนะคะ ที่เนียนเด้งแบบนี้นะคะ เค้กบลูเบอร์รี่กรีกโยเกิร์ตเป็นเค้กที่ทำไม่ยาก เพื่อนๆที่ไม่มีพื้นฐานทำขนมนะคะ ก็สามารถทำตามได้อย่างง่าย โดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะคะ ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ